แกเป็นใครเนี่ย แกเข้ามาในห้องฉันได้ยังไง ผมลูกพ่อไง ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ใช่ ตั้งแต่อีเด็กทารกนั่นแหละไม่รู้ลูกใครแล้วนี่สามวันผ่านไปมึงใครอีกเนี่ย สามวัน ลูกเทพ เดี๋ยว โอ้แต่นายไม่ใช่ลูกฉันก็คงยังไม่เป็นไรหรอกเออแต่ก็ฉันก็สามารถใช้งานแกได้สินะนี่ไง ในเมื่อฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใครแต่ว่าแกมาอยู่ในห้องฉันเนี่ยฉันก็คงจะต้อง คิดค่าที่อยู่ด้วยนะนั่นก็คือไปทำงานมาซะอารมณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์งั้นเหรอนี่แน่ไล่แม่ง <laughs> คือผมเข้าเกมโอ้แล้วผมเจอหน้ามันเลยแบบมายืนสลอนอยู่อะแล้วแบบโอ้ ใครวะเนี่ยนี่มันใครอีกวะเนี่ยฉันว่าไม่น่าจะใช่นะไม่น่าใช่ไอเด็กนั่นแน่ๆเลยมันต้องมีการสับเปลี่ยนตัววะครับคือผมว่าภรรยาเราเนี่ยนะเขาอาจจะเอาอีเด็กนั่นเนี่ยไปเลี้ยงเองแล้วส่วนอีเนี่ยเป็นลูกคนใหม่อีกทีหนึ่งจากชู้คนที่สองแน่ๆเลย <laughs> ฉันว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะแน่ๆเลย คิดว่าฉันไม่รู้กันเหรอคิดจะให้ฉันเลี้ยงอีกคนนึงอย่างนั้นเลยอาจจะอ้าว What คือ นี่คือให้ไปทำงานเชี่ยว โอ้ยกูโหดร้ายยังดิโอ้เห็นใจขึ้นมาเลย <laughs> นี่ไงน้ำตารื่นๆเกาะขอบขอบตาเนี่ยเออเอาเป็นว่าเลิกทำงานได้ไหมแล้วแบบว่าขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวกูเลี้ยงเองก็ได้เลี้ยงแบบเปล่าๆก็คุณให้ผมมาทำงานอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยก็เลยต้องมานั่งขอตังค์โอ้ไม่ ฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษที่ให้นายรีบทำงานไป ฉันคงต้องรอให้นายโตก่อนสินะ แล้วค่อยไปทำงานนาย <laughs> เดี๋ยวนะมีการวางตั้งแต่บอกว่าเออสามารถใส่ได้ตั้งแต่เศษเหรียญยันรับบัตรเครดิตนี่ล้ำอะไรเบอร์นี้ผมว่าไม่น่าใช่ฉันว่าแกมันต้มตุ๋นแน่ๆเลยเนี่ยมันมีเครื่องวางแบบประมาณว่าไม่มีเงินสดเลยครับผมรับบัตรเครดิตนะแล้วมึงมีบัตรเครดิตมาได้ยังไงก่อนกูถามหน่อยผมผมไปเจอมาน่ะแล้วแล้วก็มีคนสงสารผมแล้วก็เอาผมไปทำบัตรเครดิตเพิ่มให้กูไม่เชื่อ <laughs> แกกับแม่ของแกรวมกันรวมกันหลอกฉันสินะ ฉันจะกลับมาอีกทีโลกนี้มันโหดร้ายกว่าที่คิดโอ้โหเดี๋ยวนะ คือไม่ร้านมันสีแดงแปลกๆผมรู้สึกว่าคือปกติมันสีอ๋อมันน่าจะเพราะเรายังไม่ได้เปิดไฟพอเราเปิดไฟมันก็จะสว่างขึ้นมาหน่อยไงแต่ว่าพอเราปิดไฟเนี่ย <laughs> โคตรโลนกูนึกว่าอยู่ในนรก นี่ไงเออมันก็พอจ้ากันมาบ้างแต่พอปิดไฟนี่แบบอือหือสยองพองกล้า อ่าทำงานต่อดีกว่าหาเงินหาเครื่องขุดบิตไม่สิหาคอมเพิ่มก่อน แล้วเครื่องขุดเนี่ยมันก็แค่งานอดิเรกเล็กๆนะซื้อมาแบบอย่างนั้นนะขุดไปขำๆ Open แล้วก็ไอ้นี่ปรับ rate ก่อนเออลืมนี่ว่าต้องปรับ rate ก่อนด้วย auto proof ด้วยเออไอ้นี่อย่าลืมเด็ดขาดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนมันจะนั่งเอินยาวไม่ได้ พวกนายต้องเล่นนั่งแล้วต้องเล่นร้านฉันเนี่ย <laughs> ทุกคนไม่ว่านายจะเล่นหนึ่งชั่วโมงหรือแค่หนึ่งนาทีพวกนายก็ต้องหาเงินมาให้เอ้ยนี่ แล้วก็เรทราคามันมันขึ้นด้วยครับนี่ไงเป็น สิบจุดสอง เหรียญแล้วคือจากตอนแรกเนี่ยนะมันตันอยู่ที่ แปดจุดสี่ เหรียญเองนะตอนที่เราปรับแบบ expensive เนี่ยแต่ว่า เนี่ยพอเราน่าจะดาวร้านเยอะขึ้นนะ สองจุดเจ็ด เออใช่ผมว่ารีวิวร้านเยอะขึ้นเนี่ยแล้วก็สามารถเพิ่มเรทราคาได้เยอะขึ้นนะครับก็คือเป็นแบบ expensive เหมือนเดิมแต่ว่าราคาต่อเครื่องเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นด้วยก็ได้แล้วได้เครื่องละสิบเหรียญเนี่ยต่อชั่วโมงอะอย่างคุ้มเอ้ยต่อนาที โคตรดีงามเอาละแล้วก็เออเราก็มีตังอีก สองหมื่นห้าพัน จ่ายให้ลุงได้นะแต่ว่าเอาไป เราเอาไปเพิ่มทุนหน่อยก็ได้นะ เพิ่มทุนนะเพิ่ม <laughs> นี่แหละที่เพิ่มทุนของฉัน ใช่แล้วเล่นไพ่นั่นเองบกเด้งบกเด้ง เงี้ยว เงี้ยวแบ็คแจ็คสิฉันกลับไปอีกครั้งแล้ว และคราวนี้ฉันจะมาเพื่อเอาตังค์พวกแกไปให้หมด พนันไปเลย เฮ้ยแถมเราพนันเพิ่ม นี่ไงวางเงินเดิมพันได้เยอะขึ้นแล้วด้วยจากตอนแรกเนี่ยมันวางได้แค่ สองพัน เองนะเอาวะมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าไอ้หมื่นนึงเนี่ยเออไม่ก่อนครับไม่ไม่เยอะมันเยอะเกิน <laughs> มันเยอะเกินไปไอ้หมื่นเนี่ยร้อยรวยก่อนแบบเล่นบิตคอยอะไรเงี้ยเยอะๆแต่ตอนนี้เอาแค่ สองพัน ก็พอ สองพัน นี่ก็โหดเหี้ยมเกินไปแล้ว อืมสิบหก อีกสักหน่อย เออ มันต้องกดทางด้านซ้ายนี่หว่าที่ว่าเพิ่มไพ่อะ กดผิด แต่ก็ยังชนะอยู่นะเออพอแล้วสองหมื่นแปดพันไปแล้วเฮ้ยไปจับมันมันเล่นแค่ตาเดียวจับมันมาเล่นต่อไม่ ไม่แล้วก็เนี่ยเอ๊ะมีสาวมาใหม่หรือเปล่าคนนี้ไม่ใช่ คนนี้ก็คนเก่าแต่ว่าเบิ่มเบิ่มเหมือนเดิม คนนี้คนใหม่คนเนี้ยผมขาว บิดหน้านี่กูทำไมเนี่ย เนี่ยโอ้โหเชีย คนนี้ก็น่ารักงอเต้นพลิ้วซะด้วยคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันกับทุย นี่คนใหม่หรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ยที่เต้นอยู่ในกรงเนี่ยแล้วก็คนนี้เอ้ยเดี๋ยว คุณคุณนะ นี่มันเมียกูดิเมียกูมาทำการอะไรเนี่ย ไม่นะ อุ้ยชิบหายแล้วผัวกู ยังคงเต้นอยู่เชี่ยยังคงเต้นอยู่ โง่ทำงานและทำเมินด้วย หันมาคุยกันก่อนฮัลโหลเธอ เธอทำงานอะไรอ่ะเธอเธอเนี่ยยกตูดยกตูด แม่ เธอ ไม่สนกูเลยเว้ย ตอนนี้วิญญาณคงจะออกจากร่างแล้ว ได้เดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านก็ได้ <laughs> วันนี้ เอกเอ้ย นาทีระทึกครอบครัวนี้มันสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยว่ะ นั่นก็อาจจะไม่ใช่เมียฉันและไอ้นั่นก็ไม่ใช่ลูกฉันด้วยเผลอๆเนี่ยฉันว่าไม่น่าใช่ไอ้นี่อาจจะเป็นคนที่สองสามสี่ห้าแล้วเผลอๆเนี่ย ฉันไม่รู้อะไรคือความจริงแล้วอะเติมน้ำตาลในเลือดแป๊บ เออ ทำไม มันไม่จริง <laughs> ไม่จริง โอ้ยเงินโอ้โหรอคิวเพียบ เชี่ย กาดบอกก็เตะกันเหนื่อยถ้าเกิดไม่มากดรับตังค์เนี่ย โอ้ โทษทีนะกาด ฉันต้องให้นายทำงานหนักหน่อยพอดีฉันกำลังช็อกกับความจริงที่ไปเจอมา ลูกอ่ะก็ไม่ใช่ลูกฉัน เมียฉันก็ไปทำงานเต้น อ่าเจ็บปวดเหลือเกิน คุณไปคอยต่อดีกว่า <laughs> เจ๊ ผมซื้อเครื่องแบบบึ้มๆนี่เด้ยับยับไปเลยเออตอนแรกว่าจะขุดขำๆแต่แบบว่าไม่ละนะพอดีเราคิดว่าจะขยายชั้นสองแล้วด้วย นะเพราะงั้นซื้อไปเลยไอ้พวกเนี้ย ความจริงที่เจ็บปวด ชี้ <laughs> โอ้เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้ คนนี้อ๋อหน้าคล้ายๆเฉยๆตอนแรกผมนึกว่าเมียเราเอ๊ะหรือว่าที่บาร์เราอาจจะจำสลับกับคนอื่นหรือเปล่าวะเนี่ย เอออาจจะเป็นไปได้ที่เราจะจำสลับกัน แต่ไม่ใช่นะผมอย่างนั้นนะมีอยู่คนเดียวผมสั้นปะบ่ากันน่ะและหน้าอย่างนั้น <laughs> แล้วทำไมผมจะจำเมียตัวเองไม่ได้ล่ะนั่นมันใช่เมียฉันไปเต้นอย่างนั้นน่ะจำบะจำบะอยู่โยกย้ายใส่สะโพก แต่ว่าเขาก็ทำงานแล้วก็หาเงินมาอยู่นะ ก็ถือว่า อืมนะครับ ก็ได้อยู่ แต่ติดแค่ว่า ไอเด็กนั่น <laughs> ไอเด็กนั่นน่ะไม่ใช่ลูกฉันแน่หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้อัพคอมก่อนละกันถ้างั้นเอ้ยก่อนอัพคอมอัพร้านนี่ไงขยาย ห้องไปมีอยู่สองหมื่นหก เอาไปเลยตอนนี้น่าจะตันแล้วแหละ แล้วก็ต้องทำไอ้นี่ด้วยซื้อไอ้นี่ร้านฮอทดอกร้านฮอทดอกเออปาบ อันนี้ด้วยเครื่องทำ coffee อันนี้ด้วย alert alarm แล้วก็เครื่องปิ้งนี่เนี่ยซื้อเอาไปหมดอ่ะกดแหลกมันของแจกฟรีแล้วก็โถด้วยโถไอ้เนี่ย เอาด้วยเออไอ้เนี่ยมันชอบขี้อัดอ่าง <laughs> ก็ประมาณว่าที่มีตั้งเยอะแยะมึงจะไปขี้ลงอ่างด้วยเนี่ยนี่แน่ สบู่ด้วยมันจะได้เพิ่มคุณภาพดาวร้านอ่ะนะตอนนี้คุณภาพ สองจุดเจ็ด เอ่อ Little Warmer เกมเออเกมผมลืมซื้อเกมเกมมันน้อยเกินไปด้วยนี่ไง ปาบปาบคือจะซื้อไปพวกเล่นกันจนเบื่อนี่แน่กดแหลก เหลืออยู่หมื่นเจ็ดยังอีกเยอะครับอีกเยอะได้อยู่ อันในตู้เย็นซื้อไปเลยละกัน แล้วก็คอมอัพเคสคอมอันนี้อัพตันแล้วเนาะแล้วก็อันนี้อ๋อมันเปลี่ยนโต๊ะได้ เปลี่ยนโต๊ะเป็นสีน้ำตาลนี่ไงแบบเปลี่ยนโต๊ะเอ้ยอันนี้ผมเพิ่งเห็นว่ามันเปลี่ยนโต๊ะได้ตอนแรกผม เห็นมันมีแค่เนี่ยเก้าอี้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดด้วย อ่าเห็นอ่านในคอมเมนต์เห็นมีคนบอกว่าพี่ลืมอัพคอมมา เออก็ลืมจริงนั่นแหละนะคือดูดีขึ้นมาแล้วอันนี้อ้าว ตู้เย็นมันวางตรงนี้นี่หว่ามันซ้อน ต้องขยับมาหน่อยอ่าตอนนี้ก็ร้านโล่งแล้วสินะ งั้นก็ถึงเวลาที่เราจะ ปรับเปลี่ยนกันหน่อยแล้วนะครับเริ่มจากเอาเครื่องขุดบิตคอยน์เนี่ยมาไว้ชั้นบนเอ๊ะตรงนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็ ซื้อคอมมาอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยค่อยซื้อเครื่อง วี อาร์ หรือเครื่องอื่นบ้าง ก็ได้นะครับก็ได้ บินเข้าสามเดี๋ยวก่อนซื้อใจวาย กา เหลือหมื่นสี่เอ้ยได้อยู่ ซื้อคอมอีกสักตัวป้าบ เงี้ยวป้าบป้าบปึ๊บปึ๊บปั๊บ โจแมนโอเคทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย เอาเลยเหลือ เจ็ดพัน โอ้ ยังได้อยู่แล้วก็อันนี้มันตอนกลางคืนหรือตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าอะครับคือเมียจะกลับบ้านมาตอนกลางคืนว่าจะไปคุยกับเมียแบบเธอทำไมไม่บอกเราว่าเธอทำงานอะไร <laughs> ทำไมถึงเงียบๆอยู่ พี่ ฉันจะไปถามให้รู้เรื่องแต่เมีย ไปทำงานอีกแล้วไอ้ตอนนี้เนี่ย น่าจะไปเต้นอยู่ แล้วก็คุยไม่ได้ด้วยเมียบอกเออรักษาหน้าที่การงานอยู่อย่ามาขัด ต่อยไม่ต่อยไม่ได้โว้ยปล่อยให้คนดีๆดีกว่าเดี๋ยวโดนปรับเพิ่มเออเอาไปเลย เขาต่อไม่ได้แล้วจะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยได้อยู่นี่ว่าอ๋อคือถ้าเราจ่ายแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็เข้าต่อได้เลย เธอ เฮ้ยกลับบ้านเลยดิ <laughs> มันกลับบ้านดิสงสัยเจอหน้าผัวแล้วแบบชิบหายแล้วอย่างนี้ฉันต้องรีบไปเคลียร์อะไรอย่างงี้นี่ไงกลับบ้านเร็ว เอาละเธอกับฉันเราต้องคุยกันยาวหน่อยแล้วอีเด็กนี่ก็ขึ้นบ้านแล้วด้วย <laughs> ดีมึงไม่ต้องมานั่งตรงนี้หรอกนะมันหลอกลวงกันเกินไป ครอบครัวสุขสันต์จริงๆโว้ย เธอ เมื่อคืนน่ะเมื่อคืนเธอใส่บิกินี่สีอะไรสีดำเราไม่ชอบเลยนะอาจจะเธอควรจะใส่สีชมพูสิดูดีกว่าส่วนอีเด็กนี่ทำไมผมสีขาวไปย้อมอ่ะไปย้อมกลับมาคืนเลยนะเด็กๆอ่ะเราควรจะเป็นระบบระเบียบก่อนแล้วค่อยย้อมตอนโตหน่อยก็ได้เออเออเออครับโอเคเคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวนอนก่อน แล้วก็พวกเขาก็ไปทำงานต่ออ ที่เราเห็นเนี่ยมันก็แค่ภาพติดตาเฉยๆนะอาจจะจำสลับผิดจากผู้หญิงคนอื่นก็ได้ก็คงงั้นแหละซื้ออาหารกินก่อนแล้วกัน อ่าแล้วก็คอมก็น่าจะมาแล้วนะไอตอนนี้เนี่ยอืมน่าจะมาแล้วซื้อคอมขุดบิตคอยน์ไปด้วยอีกตัวหนึ่งเลยละกัน น่าจะเด็กคนอื่นไม่น่าใช่เด็กที่อยู่บนห้องเรา และก็ไม่ใช่ลูกผมด้วยฉันไม่มีลูกผมขาวหรอกนะลูกฉันยังเป็นแบเบาะอยู่เลยอ่ะแล้วไอ้แบเบาะมันก็ไม่รู้ว่าใช่ลูกฉันอีกด้วยหรือเปล่าเพราะงั้นฉันอาจจะแค่อยู่ในฝันซ้อนฝันอีกทีหนึ่งแบบ Inception อะไรอย่างงี้ก็ได้ นะตอนนี้อาจจะอยู่ในฝันชั้นลึกต้องรอก่อนต้องรอก่อน ไปเดี๋ยวก็ตื่นอีกกินก่อนกินก่อนอืมในฝันเราก็จะหิวด้วยก็ได้นะก็ต้องกินด้วยอ่ะอ่าแล้วก็วางเครื่องบิตคอยไอเนี่ยมันจำเป็นต้องมี ขุดต่อไป ป้าบ ป้าบปูแปะเออ แล้วก็เปิด เอ้ยคราวนี้ก็น่าจะขุดกันรัวๆอันนี้ขุดยังเครื่องหมุนอยู่เนอะ แล้วก็รับตังค์ขอดูหน่อยสิว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เหรียญบิตคอยน์มาเท่าไหร่แล้วอ่ะผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะอาจจะสักประมาณ ศูนย์จุดแปด เหรียญแล้วมั้ง ไม่สิเร็วไปอาจจะประมาณ ศูน ศูนย์จุดสอง คิดว่า ศูนย์จุดสาม สามว่ะครับเอ้ยได้เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่แล้วก็ของน่าจะมาแล้วนี่ไงของแม่งมาทิ้งไว้ตั้งคืนหนึ่ง ยังไม่หายเนี่ย เฮ้ยมีคนซื้อฮอทดอก แล้วตอนนี้ฮอทดอกได้เท่าไหร่แล้วอ่ะสิบสี่เหรียญนี่ไงขายทั้งวันได้แค่สิบสี่งั้นเหรอก็คนซื้อแค่นี้ก็ฮอทดอกสูตรที่คุณทำมันกาก แดกก็ไม่อร่อยงั้นถ้าเกิดนายอยากให้มันขายได้เยอะก็ไปหาสูตรมาเองสิอุ้ยอันนั้นมันเหลืองๆ ขึ้นอะไรกันเครื่องเจ๊งอ่ะ อ๋อบัก แล้วก็วางคอมโบเบะนี่อีกตัวเออโจะเซตอ่ามีคอมอีกตัวแล้วเออมีเงินอยู่ แปดพันแปดร้อย รับแหลกอันนั้นมีวิ่งมีวิ่งมันบอกยืนนานเมื่อยแขนวิ่งแม่งเลยโดนเตะไปซะเจ๊ คอหัก เออ <laughs> แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วจ้างเชฟมาเลยด้วยแล้วกันคนเหมือนสั่งอาหารโคตรเยอะนะจะแดกอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดพี่จะนั่งกินนะเอาไปทิ้งข้างนอกด้วยอย่ามาทิ้งในร้านเครื่องทำความสะอาดกูรวนนี่ไงยี่สิบห้าออเดอร์เมื่อตะกี้ สั่งซะยับนี่ไงสั่งมาอีกแล้ว แบบแป๊บก็ตึ้งตึ้ง อะไรกันกันนะถ้ามึงหิวก็ไปร้านอาหารสิโว้ย นี่ไงเอาเชฟมาเลยสี่วันสองร้อย ไม่เท่าไหร่แล้วก็ไปดูเมียเราเต้นหน่อยสิไปดูเมียเราเต้น ไม่อาจจะเป็นแค่คนหน้าเหมือนก็ได้นะคนหน้าเหมือนคนหน้าเหมือน ว่าสิ เต้นอยู่หรือเปล่า ยังเต้นอยู่ <laughs> เออใช่ครับคนหน้าเหมือนเนี่ยอืมคนหน้าเหมือนคนหน้าเหมือน แต่ว่าอกคุ้นๆแฮะ อกนั้นที่เคยเป็นของฉัน แล้วก็เด็กดอกยังจะมานั่งอีก <laughs> ได้ตั้งเท่าไหร่เนี่ยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาทำอย่างนี้แล้วอะไม่ได้ครับผมอยู่ห้องคุณฟรีผมก็ต้องหาเงินมาให้คุณด้วยสิไม่เดี๋ยวกูโดนจับข้อหาใช้แรงงานเด็ก เลิกทำอย่างนี้ได้แล้ว เข้าใจไหมก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันการใช้แรงงานเด็กมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะต่อให้เขาเป็นลูกเราหรือไม่ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำแต่ว่าถ้าเรารอให้เขาโตแล้วค่อยใช้งานมันก็คงจะได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ครับมันมีหลักเป็นสิทธิเด็กอยู่นะไม่เราไม่ควรจะใช้งานเด็กนะตอนนี้ เชฟครับ ผมไม่เห็นเชฟทำอะไรเลย ถามจริงเชฟมายืนเวียนจงกรมอย่างนี้แล้วเชฟก็ได้ตังค์ไปสองร้อยหรอ ผมว่าคุ้มเลยเนี่ยคุ้มสิใช่แต่ไม่คุ้มกูเลยเชฟ ปกติมันน่าจะมีเชฟทำอาหารอะไรอย่างงี้นะนี่ไม่เว้ย เดี๋ยวซื้อไฟมาติดร้านเพิ่มก่อนละกันนะติดชั้นสองก่อนด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อพวกเอ่อ วี อาร์ หรือว่าเครื่องเพลย์เนี่ยไปติดตั้งด้านบน นะฮะเอ๊ะแต่ว่าผมไม่อยากจะให้มันแบบว่าเกะกะจังเลยเว้ยคือเครื่อง วี อาร์ หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นเครื่องใหญ่ไงแล้วแบบว่าทำให้เอ่อ คนเนี่ยมันเดินแล้วมันชนแล้วก็ถ้ามันล้มไปสักชิ้นนึงเนี่ยมันก็จะไม่นับว่าเป็นเครื่องได้นะครับมันต้องรวมกันเป็นหนึ่งก่อนแล้วมันถึงจะนับเป็นชิ้นได้เช่นโอ้ วี อาร์ ตกพื้นแล้วก็เล่นไม่ได้สินะไม่เล่นแล้วกันอะไรเงี้ยหอยหลอดเอ้ยเพราะงั้นเราจะซื้อตู้เกมดีกว่าเนอะแค่ตู้เดียวก็เล่นได้เออ คุ้มไปเยอะ ไอ้นี่ ไฟติดสักสาม แล้วก็ไฟกำแพงไอ้เนี่ยของดี สักเจ็ดนี่สักหนึ่ง กดแหลกเดี๋ยวก่อน ไฟนี่ไม่ต้องไอ้ไฟเนี่ยแพงไปแพงไปสามพันหนึ่งร้อยเนี่ยเชี่ยยังโหด เป็นนี่ไงตู้เกมเราจะเอาตู้เอ่อ ตู้พันสี่ไปเลยละกันไอเนี่ยแพงสุด อืมกดสิบเก้าตัว ตลกแล้วหมื่นเก้า <laughs> เออหมื่นแปดหมื่นเจ็ดเออหมื่นเจ็ดเจ็ดสามได้ซื้ออืมค่ากดไปได้ไงวะเนี่ย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมติ๊บเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ติ๊บแปดสิบหกเยี่ยมครับอูดเร็วเข้าเดี๋ยวคืนนี้เรามีคุย มีคุยกับคนทางบ้าน <laughs> นี่เป็นส่วนของเร็วเข้าฉันต้องคุยกับไอ้เด็กหลงนั่น แล้วก็เมียของฉัน นี่มาแล้วโอ้โยนเป็นขี้ โอเคขนมายังไม่หมดอันเนี้ยยังเหลือเยอะแต่ว่าเอาไปวางไว้ก่อนตู้เกมเราจะวางในตู้เกมก็พอแล้วนะพวก วี อาร์ เนี่ยไม่เสือเอาเงินสดเลยดีกว่าแบบว่าประมาณว่าหยอดปุ๊บได้ตังค์ปั๊บแล้วก็กาดจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยคือตอนนี้เนี่ย <laughs> กาดก็บอกกูก็ไม่ไหวแล้วเนาะถ้ามาโต๊ะ วี อาร์ หรือว่าโต๊ะคอนโซลอีกนี่ เออลาออกดีกว่าค่าจ้างที่ร้านนี้รู้สึกเริ่มจะไม่คุ้มแล้ว อะไรงี้เพราะงั้นได้เอาเกมตู้บ้างก็ได้ นี่แน่ตรงนี้แหละ วางเหล็ก นี่แน่แล้วก็ไฟติดด้านบนไม่ใช่นึกว่าอันนี้มันไฟติดกำแพงเออแต่ก็ได้อยู่แหละตรงนี้เอาไปเลย หนึ่งอันไอ้ไฟนี้ติดกำแพงตรงนี้สองด้านเลยประเดี๋ยว นี่แน่ ปึ๊บ โอ้ยใครดันตูดพี่แล้วก็ตู้อีกหนึ่งตู้ ปึ๊บโอเคเสร็จ อ่าแล้วก็ไฟติดตรงนี้นะครับสองดวงแล้วเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งด้วยซื้อของตกแต่งมาติดร้านเพิ่ม นี่ไฟติดตรงนี้อีกด้านหนึ่ง ชูวับเย่ ใช้ได้เจิดจ้าเออลืมซื้อแอร์ด้วยนี่ว่าตอนนี้เนี่ย คือมันแบบว่าชั้นสองมันยังร้อนอยู่เลยเนี่ยเผลอๆแล้วก็ ตรงไหนอยู่ว่าข้างในเดี๋ยวเราค่อยซื้อมาติดแล้วกันนะพวกไฟเนี่ยติดด้านนอกก่อนเพราะว่าต้องใช้งานอ่ะ ประมาณนี้ไปก่อนดูดีแล้วก็พวกนายก็ขึ้นไปเล่นกันได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเตะก้านคอด้วยเพราะว่าพวกนายแค่หยอดลงไปพวกนายก็จะรอดแล้วอ่ะจากการโดนเตะ แล้วก็ระหว่างนี้อีเด็กนั่นขึ้นไปแล้วเราต้องไปห้ามไม่ให้เขาเออเฮ้ยเกือบเกือบทะลุแมปแล้วเมื่อกี้ ประตูบันดันลงนรก ไปคุยกับอีเด็กนั่นก่อนบอกนายไม่ต้องทำงานแล้วนะ รอตัวก่อนแล้วค่อยไปทำ แล้วก็คุณเมียนั่งแล้ว นาย อารมณ์อยู่ที่เก้าสิบ stop ได้เงินหกสิบสองเหรียญเอ้ยแต่ก็ มันได้เงินน้อยเองนะ ฉันว่านายหยุดทำก่อนก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้อง ส่วนคุณภรรเมียหยุดก่อนเลยละกัน <laughs> คุยกับกูก่อน เดี๋ยวนะ เธอทำงานอะไรก็แค่งานเต้นเต้นในผับเนี่ยนะแล้วผิดกฎหมายเหรอถ้าเป็นผับเถื่อนไม่รู้สิผิดกฎหมายหรือเปล่าคงไม่มั้งใช่ไหมก็ไม่เป็นไรเลยเออมันก็ใช่อะแต่ว่าอกนั้นมันควรจะเป็นแค่ของฉันคนเดียวนะไม่ไม่ควรมีคนอื่นเห็นเนี่ย แล้วเวลาไปว่ายน้ำเนี่ยคนอื่นก็ไม่ต้องเห็นด้วยเหรออันนี้ก็พูดยากเหลือเกิน <laughs> ฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะคุยกันยันลูกบวชอะ เอาเป็นว่าเธอหยุดทำงานไปก่อนนะแล้วระหว่างนี้เนี่ยขอนอนแป๊บ แกก็หยุดทำงานด้วยไม่ต้องแอบไปทำไม่ต้องไปแอบหลอกเอาตังค์คนด้วย
ก็ได้แล้วหลังจากนี้จะทำไร
นั่นแหละข้างๆดูดไปก่อนบรากุหรือว่าที่เรียกว่าบองไปตะลุยอวกาศก่อน